วันนี้มาคุยกันเรื่องการกำหนดงวดงานนะครับ โดยที่ใช้เปอร์เซ็นต์งานกำหนด ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การกำหนดงวดงานเนี่ย การกำหนดยิ่งโดยเฉพาะกลางงวดนะครับที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญอย่างไรนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานราชการนะครับ ผม ขออนุญาตเป็นพิเศษโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆนะครับที่ ท่านทำงานในรัฐวิสาหกิจหรือราชการที่ต้องกำหนดงวดงานนะมีทีมตรวจรับพัสดุนะครับกรรมการตรวจรับ พัสดุ ตรวจการจ้าง สิ่งที่สำคัญเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางงานนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าเรากำหนดเอาไว้ทุกวันเนี้ยงวดสมมุติมีสี่งวดนะงวดสามกระเบื้องพื้นแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะใช้แบบนี้กันนะครับกระเบื้องพื้นแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคืออะไร เวลาผู้รับเหมาเนี่ยขอเบิกงวดนะแล้วสมมุติว่า แบกของอาจจะเป็นสุขภัณฑ์อะไรก็ได้ ระวางแรงเงี้ยกระเบื้องแตกจ้ากระเบื้องพื้นแตกคราวเนี้ย มันมันถูกล็อกเอาไว้นะฮะไอการตรวจงวดงานของกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยสมมุติมันเกิดก่อนตรวจการจ้างวันหนึ่งอะ กรรมการเดินมาตรวจเห็นเฮ้ย พื้นแม่งแตกว่ะ แล้วในสัญญาเขียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ซวยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นกรรมการบางท่านนะ คืออันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นบางท่านหรือผู้คุมงานบางท่านหรือบริษัท consult บางบริษัทที่แบบ strict จริงๆอะว่ามันต้องเสร็จตามนั้นใช่ป่ะ เขาก็จะไม่ให้ผ่านนะครับก็ต้องส่งเรื่องใหม่ก็รออีกเป็นเดือนอะส่งเรื่องใหม่ส่งเรื่องเข้าพัสดุพัสดุ ส่งเรื่องหาประธานประธานนัดวันอะไรอย่างนี้อีกจากการที่กระเบื้องหรืออาจจะเป็นฝ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เสียหาย ในบางตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถทำให้เรื่องนี้ยืดหยุ่นได้นะครับ กระเบื้องอาจจะเสียหายนิดหน่อยแต่ถ้าดูดูแล้วเออมันเขียนไว้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรรมการอันนี้คือเรื่องสำคัญเขาก็สบายใจ ที่จะตรวจรับพัสดุให้มันผ่านได้ไม่ใช่กำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งคือต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมันต้องไม่มีอะไรเสียหายแล้วซึ่งในระหว่างงานก่อสร้างงวดกลางๆอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ก็เลยเอามา แชร์กันแล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านที่เป็นผู้เขียนงวดงานนะอาจจะเป็นบริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าถ้าเราเป็นเอกชนนะเป็นบ้านสองชั้นอะไรเงี้ย เจ้าของบ้านอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากถูกปะเพราะว่ามันไม่มีระเบียบพัสดุระเบียบราชการมาค้ำคอ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของราชการเรื่องนี้สำคัญนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เวลาเรากำหนด กิจกรรม หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะ เราควรจะมีบรรทัดล่างนะครับที่เขียนว่า ผลงานสะสมรวมไม่น้อยกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับเพื่อจะปลดล็อกด้านบนมันอาจจะ ไม่ถึงในบางรายการแค่บางรายการแต่ด้านล่างเนี่ยมันถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละผลงานรวมสะสมเกิน เจ็ดสิบห้า ละก็สามารถเบิกเบิกงวดนั้นๆได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะนำมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มันก็จะช่วยปลดล็อกเรื่องสภาพคล่องของผู้รับจ้างได้งานมันก็จะเร็วขึ้นนะครับไม่งั้นผู้ผู้รับจ้างบางท่านสายป่านไม่ได้ยาวมากเนี่ยถ้าไปรออีกเดือนนึงกว่าจะนัดตรวจรับใหม่เนี่ยโหคราวนี้ยาวเลยนะครับ ดีไม่ดีก็ ลวนไปเลยเนาะ มีความสุขงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน